ผลึกศาสตร์ การวิเคราะห์ทางกายภาพของแร่ ผลึกแร่ในธรรมชาติแบ่งตามสมมาตรที่เกิดในแกนผลึกได้เป็น 6 ระบบผลึก ได้แก่ 1. ระบบแกนไอโซเมตริก 2. ระบบแกนเฮกซโกนอล 3. ระบบแกนเททราโกนอล 4. ระบบแกนออร์โธรอมบิก 5. ระบบแกนโมโนคลินิก และ 6. ระบบแกนไตรคลินิก การจะรู้จักว่าผลึกอยู่ในระบบอะไร จะต้องรู้จักสมมาตรก่อน ซึ่งสมมาตรเกิดได้จากการทำปฏิบัติการสมมาตร ซึ่งมีอยู่หลายชนิดคือ 1. การหมุนรอบแกน คือการหมุนแล้วเกิดภาพซ้ำกัน เช่น การหมุนแล้วเกิดภาพซ้ำกัน4ครั้ง เรียกว่าเทเทรดหรือแกนหมุนสมมาตร4ทบ การหมุนแล้วเกิดภาพซ้ำกัน2ครั้ง เรียกว่าไดแอดหรือแกนหมุนสมมาตร2ทบ การหมุนแล้วเกิดภาพซ้ำกัน3ครั้ง เรียกว่าไตรแอดหรือแกนหมุนสมมาตร3ทบ การหมุนแล้วเกิดภาพซ้ำกัน6ครั้ง เรียกว่าเฮกแอดหรือแกนหมุนสมมาตร6ทบ 2. สมมาตรที่เกิดจากการสะท้อนกลับมี2ชนิดคือ 1. การสะท้อนผ่านระนาบ เรียกว่าระนาบสมมาตร symmetry plane คือหน้าผลึกจะเกิดซ้ำเมื่อสะท้อนผ่านระนาบสมมาตรเหมือนกระจกเงา เช่น มือสะท้อนกระจกเงา ปรากฏภาพมือในกระจก 2. การสะท้อนผ่าน center เรียกว่า ศูนย์กลางสมมาตร Symmetry Center คือหน้าผลึกจะเกิดซ้ำเมื่อผ่านศูนย์กลางสมมาตร เช่น รูปมือเกิดซ้ำที่ด้านตรงข้ามศูนย์กลางสมมาตร โดยที่ภาพจะกลับหัวพร้อมกับกลับด้าน 3. การผสมกันระหว่างการหมุนรอบแกน และสมมาตรการหมุนสะท้อน เรียกว่าแกนหมุนผกกลับ Roto Eversion มีสมมาตรการหมุน 2 บาร์ 3 บาร์ 4 บาร์ และ 6 บาร์ ตัวอย่างเช่น รูปฉบับที่ตำแหน่ง A ตามระนาบบน หมุน 120 องศา และสะท้อนผ่านจุดศูนย์กลาง เกิดเป็นรูปซ้ำที่ตำแหน่ง B ตามระนาบล่าง ที่ตำแหน่ง B ตามระนาบล่าง หมุน 120 องศา และสะท้อนผ่านจุดศูนย์กลาง เกิดเป็นรูปซ้ำที่ตำแหน่ง C ตามระนาบบน ที่ตำแหน่ง C ตามระนาบบน หมุน 120 องศา และสะท้อนผ่านจุดศูนย์กลาง เกิดเป็นรูปซ้ำที่ตำแหน่ง D ตามระนาบล่าง ที่ตำแหน่ง D ตามระนาบล่าง หมุน 120 องศา และสะท้อนผ่านจุดศูนย์กลาง เกิดเป็นรูปซ้ำที่ตำแหน่ง E ตามระนาบบน ที่ตำแหน่ง E ตามระนาบบน หมุน 120 องศา และสะท้อนผ่านจุดศูนย์กลาง เกิดเป็นรูปซ้ำที่ตำแหน่ง F ตามระนาบล่าง ที่ตำแหน่ง F ตามระนาบล่าง หมุน 120 องศา และสะท้อนผ่านจุดศูนย์กลาง เกิดเป็นรูปซ้ำที่ตำแหน่ง A ตามระนาบบน ก็จะเกิดเป็นรูปผลึก 4. มีปฏิบัติการอีกชนิดหนึ่งที่เป็นการผสมระหว่างการหมุนกับการเลื่อนตำแหน่ง เรียกว่า Screw Axis และการผสมระหว่างการเลื่อนตำแหน่งกับการสะท้อนผ่านระนาบ เรียกว่า Glide Plane แต่ทั้งสองแบบนี้เราไม่ได้นำมาใช้กับการศึกษารูปผลึก ระบบแกนไอโซเมตริกหรือ 3 แกนเท่า มีแกน A B C ยาวเท่ากัน มุมระหว่างแกนมีขนาด 90 องศา มีสมมาตรการหมุน 3 หรือ 3 บาร์อย่างใดอย่างหนึ่งมากกว่า 1 แกน ตัวอย่างเช่น รูปผลึกคิ้ว สมมาตรการหมุน 3 ทบ อยู่ระหว่างแกน A B C มากกว่า 1 แกน รูปผลึกคิ้ว สมมาตรการหมุน 4 ทบ อยู่ที่แกน A B และ C รูปผลึกคิ้วอาจมีสมมาตรการหมุนสองทบอยู่ระหว่างแกน A และ B หรือแกน B และ C หรือแกน A และ C ผลึกระบบแกนไอโซเมตริก ได้แก่ ผลึกคิ้ว ออกตราฮีดรอน โดเดคาฮีดรอน เป็นต้น ผลึกคิ้วมีหน้าผลึกทั้งหมด 6 หน้า แต่ละหน้าจะตั้งฉากกับแกนใดแกนหนึ่ง และขนานกันกับ2แกนที่เหลือ ผลึกออกตาฮีดรอน มีหน้าผลึกทั้งหมด 8 หน้า หน้าผลึกแต่ละหน้าจะตัดแกน A B และ C 1 หน่วยเท่ากัน ผลึกโดเดคาฮีดรอน มีหน้าผลึกทั้งหมด 12 หน้า หน้าผลึกแต่ละหน้าตัด 2 แกนเท่ากัน ขนาน 1 แกน ตัวอย่างแร่ที่มีระบบแกนไอโซเมตริกได้แก่ แร่ฟลูออไรต์ แร่กาลีนา แร่ไพไลท์ แร่เพชร แร่สปีเนล แร่การ์เน็ต เป็นต้น แร่ฟลูออไรต์ โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกคิ้ว และมักเกิดผลึกแฝดซ้อนกัน รูปผลึกแบบอื่นๆเกิดขึ้นได้น้อยมาก แร่กาลีนา โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกคิ้ว อาจเกิดรูปผลึกออกตาฮีดรอน หรือรูปผลึกโดเดคาฮีดรอน ซ้อนทับได้บ้าง แร่ไพไรต์ โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกคิ้ว ไพโรโตฮีดรอน และออกตราฮีดรอน รูปผลึกคิ้วที่มักปรากฏรอยเส้นตรงบนหน้าผลึก แร่เพชร โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกออกตาฮีดรอน หน้าผลึกมักจะโค้งเล็กน้อย แร่สปีเนล โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกออกตาฮีดรอน หรือผลึกแฝดออกตราฮีดรอน อาจเกิดรูปผลึกโดเดคาฮีดรอนซ้อนทับได้บ้าง รูปผลึกแบบอื่นๆ เกิดขึ้นได้น้อยมาก แร่การ์เน็ต เช่น โกเมน โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกโดเดคาฮีดรอน รูปผลึกแบบอื่นๆ เกิดขึ้นได้น้อยมาก ระบบแกนเฮกซาโกนอลหรือ 3 แกนราบ มีทั้งหมด 4 แกน มีแกน A B D ยาวเท่ากัน ทำมุม 120 องศา ซึ่งกันและกัน อยู่ในระนาบเดียวกัน มีแกน C ซึ่งยาวไม่เท่ากับแกน A B D และวางตั้งฉากกับระนาบของแกน A B D มีสมมาตรการหมุน 3 หรือ 3 บาร์ หรือ 6 บาร์อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงแกนเดียว รูปผลึกเฮกซาโกนอลปริซึมเกิดสมมาตรการหมุน 6 ทบเพียง 1 แกนอยู่ที่แกน C รูปผลึกไตรโกนอลพีระมิดเกิดสมมาตรการหมุน 3 ทบเพียง 1 แกนอยู่ที่แกน C ผลึกระบบแกนเฮกซาโกนอลได้แก่ ผลึกเฮกซาโกนอลปริซึม เฮกซาโกนอลไดพีระมิด ไตรโกนอลไดพีระมิด รอมโบฮีดรอน ผลึกเฮกซาโกนอลปริซึมมีหน้าผลึกทั้งหมด 6 หน้า หน้าผลึกทุกหน้าขนานกับแกน C ผลึกเฮกซาโกนอลไดพีระมิดมีหน้าผลึกทั้งหมด 12 หน้า ตัวอย่างเช่น หน้าผลึกจะตัดแกน B บวกและ D ลบ 1 หน่วยเท่ากันและขนานกับแกน A แล้วเฉียงขึ้นไปตัดแกน C บวก 1 หน่วย ผลึกเททราโกนอลไดพีระมิดมีหน้าผลึกทั้งหมด 6 หน้า หน้าผลึกทุกหน้าตัดแกน A B D ยาวไม่เท่ากัน และตัดแกน C ผลึกรอมโบฮีดรอนมีหน้าผลึกทั้งหมด 6 หน้า ซึ่งมีแกน A B D อยู่ในระนาบเดียวกัน และตั้งฉากกับแกน C หน้าผลึกแต่ละหน้าตัด 2 แกน ขนาน 1 แกน ในระนาบเดียวกัน แล้วเฉียงขึ้นไปตัดแกน C ตัวอย่างแร่ที่มีระบบแกนเฮกซาโกนอลได้แก่ แร่เบริล แร่ควอตซ์หรือแร่เขี้ยวหนุมาน แร่แคลไซต์ แร่คอรันดัม เช่น ทับทิม แร่ทัวมาลีน เป็นต้น แร่เบริล เช่น มรกต โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกพริซึมที่มักปรากฏรอยเส้นตรงและร่องแนวดิ่งบนหน้าผลึก รูปผลึกพริซึมนี้เกิดร่วมกับหน้าผลึกฐานราบ หน้าผลึกพีระมิดเกิดขึ้นได้น้อยมาก แร่ควอตซ์หรือแร่เขี้ยวหนุมาน โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแท่งรูปผลึกปริซึมที่มักปรากฏรอยเส้นตรงแนวระนาบบนหน้าผลึก รูปผลึกปริซึมนี้เกิดร่วมกับรอมโบฮีดรอน แร่แคลไซต์เป็นแร่ที่เกิดรูปผลึกแตกต่างกันหลายรูปผลึก โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแท่งรอมโบฮีดรอน อาจเกิดผลึกแฝดได้บ้าง แร่คอรันดัม เช่น ทับทิม โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแบนหรือแบบแท่งที่ถูกปิดด้วยเฮกซาโกนอลไดพีระมิด อาจมีรูปทรงเหมือนถังบาเรล แร่ทัวมาลีน โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแท่งรูปผลึกพรีซึม สามเหลี่ยม และมีรูปผลึกรอง เป็นรูปผลึกพรีซึมหกเหลี่ยม ที่มักปรากฏรอยเส้นตรงแนวดิ่งบนหน้าผลึก ระบบแกนเททราโกนอลหรือ2แกนเท่า มีแกน A B ยาวเท่ากัน แต่ไม่เท่ากับแกน C มุมระหว่างแกนมีขนาด 90 องศา มีสมมาตรการหมุน 4 หรือ 4 บาร์ เพียงแกนเดียว ตัวอย่างเช่น ผลึกเททราโกนอลปริซึมเกิดสมมาตรการหมุน 4 ทบเพียง 1 แกน อยู่ที่แกน 4 ผลึกระบบแกนเททราโกนอลได้แก่ผลึกเททราโกนอลพริซึม เททราโกนอลไดพีระมิด เททราโกนอลปริซึม with ไดพีระมิด ผลึกเททราโกนอลปริซึมมีหน้าผลึกปริซึมรวมทั้งหมด 4 หน้า หน้าผลึกทุกหน้าตั้งฉากกับแกน A และ B หน้าผลึกแต่ละหน้าจะตัดกับแกน A หรือ B ขนานกับแกน C ผลึกเททราโกนอลไดพีระมิดมีหน้าผลึกทั้งหมด 8 หน้า หน้าผลึกแต่ละหน้าตัดแกน A และ B 1 หน่วยเท่ากัน และเฉียงไปตัดแกน C ผลึกเททราโกนอลปริซึม with ไดพีระมิดมีหน้าผลึกทั้งหมด 12 หน้า เกิดจากการเกิดร่วมกันของผลึกเททราโกนอลปริซึมและผลึกเททราโกนอลไดพีระมิด ตัวอย่างแร่ที่มีระบบแกนเททราโกนอลได้แก่ แร่เซอร์คอนหรือเพทาย แร่แคสซิเทอไรต์หรือดีบุกเป็นต้น แร่เซอร์คอนหรือเพทายโดยทั่วไปเกิดรูปผลึกพริซึมร่วมกับไดพีระมิด แร่แคสซิเทอไรต์หรือดีบุก โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกพรีซึมร่วมกับไดพีระมิด มักเกิดเป็นผลึกแฝดรูปงอคล้ายหัวไหล่ ระบบแกนออโทรอมบิกหรือ 3 แกนต่าง มีแกน A B C ยาวไม่เท่ากัน มุมระหว่างแกนมีขนาด 90 องศา มีสมมาตรการหมุน 2 หรือ 2 บาร์ แต่มีมากกว่า 1 แกน ตัวอย่างเช่น รูปผลึกออโทรอมบิกเกิดสมมาตรการหมุน 2 ทบอยู่ที่แกน A B C หน้าผลึกตัด 2 แกน ขนาน 1 แกน ผลึกระบบแกนออโทรอมบิกได้แก่ ผลึกออโทรอมบิกปริซึม ออโทรอมบิกไดพีระมิด ผลึกออโทรอมบิกปริซึมมีหน้าผลึกเกิดได้รวมทั้งหมด 4 หน้า หน้าผลึกทุกหน้าตั้งฉากกับแกน A B C และตัด 2 แกนขนาน 1 แกน ผลึกออโทรอมบิกไดพีระมิดมีหน้าผลึกทั้งหมด 8 หน้า หน้าผลึกทุกหน้าตัดแกน A B C ตัวอย่างแร่ที่มีระบบแกนออโทรอมบิกได้แก่ แร่ซัลเฟอร์หรือกำมะถัน แร่โทแพซ แร่โอลิวีน แร่เซเลสไซต์เป็นต้น แร่ซัลเฟอร์หรือกำมะถัน โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกพีระมิดแบบสองรูปผลึกไดพีระมิด หรือเกิดร่วมกับหน้าผลึกฐานราบ แร่โทแพซโดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแท่งรูปผลึกพรีซึมที่มักปรากฏรอยเส้นตรงแนวดิ่งบนหน้าผลึกร่วมกับไดพีระมิดหรือหน้าผลึกฐานราบ แร่โอลิวีนโดยทั่วไปเกิดรูปผลึกร่วมกันของ3พรีซึม 3หน้าผลึกฐานราบและไดพีระมิดรูปผลึกมักแบนราบขนานกับพรีซึม แร่เซเลสไซต์โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแผ่นหรือรูปผลึกปริซึมขนานกับแกน A หรือ B ร่วมกับหน้าผลึกปริซึมระหว่างแกน B และ C หรือระหว่างแกน A และ C ระบบแกนโมโนคลินิกหรือ 1 แกนเอียง มีแกน A B C ยาวไม่เท่ากัน มุมระหว่างแกน A กับ B และ B กับ C มีขนาด 90 องศา มุมระหว่างแกน A กับแกน C มีขนาดไม่เท่ากับ 90 องศา มีสมมาตรการหมุน 2 หรือ 2 บาร์เพียงแกนเดียว ตัวอย่างเช่น ผลึกโมโนคลินิก ประกอบด้วย 3 รูปผลึก แต่ละรูปมีหน้าผลึก 2 หน้า เกิดสมมาตรการหมุน 2 ทบ เพียง 1 แกนอยู่ที่แกน B ผลึกระบบแกนโมโนคลินิกได้แก่ โมโนคลินิกฟีนาคอยด์ ผลึกโมโนคลินิกฟีนาคอยด์มีหน้าผลึกเกิดได้รวม2หน้า หน้าผลึกตั้งฉาก1แกน ตัวอย่างแร่ที่มีระบบแกนโมโนคลินิกได้แก่ แร่ออร์โธเคลส แร่ยิปซัมเป็นต้น แร่ออร์โธเคลส โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแท่งสั้นขนาน หรือแบบแท่งแบน แร่ยิปซัมโดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแท่งแบน ร่วมกับขอบของรูปผลึกปริซึม มักเกิดเป็นผลึกแฝด ระบบแกนไตรคลินิกหรือ3แกนเอียง มีแกน A B C ยาวไม่เท่ากัน มุมระหว่างแกน A B C มีขนาดไม่เท่ากับ 90 องศา ศูนย์กลางสมมาตรอย่างเดียว หรืออาจไม่มีสมมาตรเลย ผลึกระบบแกนไตรคลินิกได้แก่ ผลึกไตรคลินิกฟีนาคอยด์ ผลึกไตรคลินิกฟีนาคอยด์มีหน้าผลึกเกิดได้รวม2หน้า หน้าผลึกตั้งฉาก1แกน ตัวอย่างแร่ที่มีระบบแกนไตรคลินิกได้แก่ แร่แพลจิโอเคลส แร่เทอร์คอยซ์ เป็นต้น แร่แพลจิโอเคลส โดยทั่วไปเกิดรูปผลึกแบบแท่งแบน แร่เทอร์คอยซ์โดยทั่วไปเกิดผลึกขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า การวิเคราะห์แร่ทางกายภาพ สามารถวิเคราะห์ได้จากการตรวจสอบรูปผลึกแร่ในธรรมชาติ ที่เกิดเป็นรูปผลึกเท่านั้นตาม 6 ระบบผลึกที่กล่าวมาข้างต้น ได้แก่ 1. ระบบแกนไอโซเมตริก 2. ระบบแกนเฮกซาโกนอล 3. ระบบแกนเททราโกนอล 4. ระบบแกนออร์โธรอมบิก 5. ระบบแกนโมโนคลินิก และ 6. ระบบแกนไตรคลินิก